นะ ก็ใกล้วันก็มาแล้วนะ สำหรับโครงการปลูกพันธุ์ในใจเสกให้ถึงธรรมครั้งที่1ประจำปี 2568 นี้นะ นั้นญาติโยมที่ลงทะเบียนไว้ก็ดี หรือว่าติดตามอยู่ก็ตามก็ อย่าลืมวันอาทิตย์ที่2นี้นะ ก็ไปฟังธรรมกัน อาจารย์เบียร์นะคนตื่นธรรม มาปลุกกระแสธรรม นำกระแสโลกของ ชาวพิษณุโลกนะ ในวันที่1ก็เหมือนกันวันเสาร์ที่1ใครสะดวก ก็มีงานทอดผ้าป่า โซลาร์เซลล์ แล้วก็ทำบุญ ให้กับบรรพชน แล้วก็งานอายุวัฒนมงคล 59 ปีของพระอาจารย์ นะ วันนี้ทั้งพระทั้งโยมก็ช่วยกันตระเตรียม ของนะ ที่ระลึกนะ ญาติโยมทางวัดก็ช่วยกันจับผ้าตระเตรียมสถานที่ โยมก็ต่างขวนขวายกัน กุลีกุจอกันทุกส่วนฝ่ายนะ อันนั้นก็ ปีละครั้งนะ ที่ศิษยานุศิษย์ก็จะได้มีโอกาส ได้แสดงกตเวทิตาคุณกัน ที่จริงการที่เรานำธรรมะมาประพฤติปฏิบัตินั่นก็ ถือว่าเป็นการ นะ แสดงความกตัญญูกตเวทีนะ แต่ถ้าเรา ปีละครั้งเราได้ทำในวันที่พิเศษนะ แต่จริงทุกวันทุกวันนั้นเราก็ทำให้มันเป็นวันพิเศษ เป็นสิ่งที่หน้าที่ที่เราพึงกระทำต่อกันนะ ดังนั้นแล้วนี่ก็ ขวนขวายนะในคุณงามความดีต่างๆนั่นเป็นไวยาวัจจมัย เป็นบุญที่มันสำเร็จด้วยการที่เรานั้นขวนขวายในกิจ นะในกิจที่ เราควรทำพึงกระทำ ต่อกันและกันตามบทบาท ตามหน้าที่นะ อันนั้นความจริงสัจจะสองอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนนี่ก็จะมี สมมติสัจจะความจริงโดยสมมติ โดยที่เราถือร่วมกัน ประการที่หนึ่ง อย่างที่สองก็ปรมัตถสัจจะ งั้นทั้งสองส่วนนี้เราจะ แบ่งแยกแปลกแยกออกจากกันไม่ได้นะ บางคนบอกว่าโอ้มันเป็นแค่เรื่องสมมตินะ วันเกิดวัน ขึ้นบ้านใหม่วัน ปีใหม่วันสงกรานต์ ก็จริงอยู่ อันนี้ไม่เถียงว่ามันเป็นแค่สมมตินะ แต่ว่าสมมตินี่แหละมันก็ นำไปสู่ความวิมุตติ นะถ้าเราทำสมมติของเราไม่ถูกต้องถูกตรงแล้ว เราก็ไม่ต้องไปถามหา สิ่งที่มันเป็นเรื่องของวิมุตตินะ มันยังโอ้อิฐหินดินทรายทองแดงเฉยๆทองเหลืองเฉยๆ เอามาปั้นเป็นพุทธรูปอย่างนี้นะไปกราบไหว้ นะอิฐหินดินทรายอะไรต่างๆนะ พูดอย่างนี้ก็แสดงว่าเรานั้นก็ไม่เข้าใจสมมตินะ เรากราบไหว้ถูกแต่อิฐหินดินทราย เราก็ต้องโทษตัวเองแหละว่าเราไม่มีปัญญา ที่จะกราบไปถึงคุณ นะไปถึงพุทธคุณของพุทธเจ้า อันนี้อยู่ที่ตัวเรานะ ฉะนั้นการกระทำต่อกัน ในเรื่องของสมมติอย่างนี้นะเราถือร่วมกัน เป็นข้อตกลงร่วมกัน นะ ส่วนเรื่อง ปรมัตถสัจจะนั้นความจริงโดยปรมัตถ์นั้น ทุกคนก็มีอยู่แล้วนะเรามีกายมีใจอยู่แล้ว และมีหน้าที่ในการที่ต้อง ดูแลกายดูแลใจของเรานั้นไม่ให้ไป เบียดเบียนไปทำร้ายคนอื่นนะ เรื่องการปล่อยวางเรื่องความเป็นอนัตตานี่เหมือนกัน บางทีเราก็นำไปใช้ในความหมายที่มันผิดๆนะ ครั้งหนึ่งนี่มี ลูกศิษย์ของหลวง พ่อชานะ บวชอยู่เป็นพระอยู่ ในพรรษานั้น นะ แกก็ฟังเทศฟังธรรมฟังเทศจากหลวงพ่อชานั่นแหละ ในพรรษานั้น ก็ปรากฏว่ากิ่งไม้เนี่ยมันร่วงลงมา ใส่กระเบื้องหลังคา ก็เป็นรูโบเลยเนี่ย นะแกก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ปล่อยไว้นะ หลวงพ่อชา เดินเข้ามาเห็นก็ไปถามว่าทำไม ถึงไม่ไปซ่อมแซมจัดการให้มันเสร็จนะ แกก็บอกว่าแกฝึกความปล่อยวางเหมือนกันนะ ฝึกความปล่อยวาง นะหลวงพ่อชาก็ ดุเขาให้นะโอ้ยปล่อยวางอย่างนี้ควายมันก็ปล่อยวางได้อย่างนี้ นะ มันไม่ใช่การปล่อยวางอย่างนี้นะ ปล่อยมันไม่ใช่ปล่อยปละละเลยเรื่อยเปื่อยอย่างนี้นะ นั่นเนี่ยมันก็ผิดตามธรรมนะ คือคนเรามันไม่เข้าใจอะนะ สติปัญญาของคนเรานี่มัน ตื้นลึกหนาบางไม่เท่ากัน นะ งั้นการ ปล่อยวางมันไม่ใช่การปล่อยปละละเลย ดังนั้นเราก็จะติดอยู่แค่ ตัว ติดในสมมุติเรานั่นแหละติดในสมมุติคำเรา นะเราสมมุติคำว่าสมมุติขึ้นมามันก็เป็น สมมุติซ้อน สมมุติขึ้นมาอย่างนี้ นะ อันนั้นนี่เราก็ต้องรู้จัก อะไรเป็นสมมติ อะไรเป็นปรมัตถ์นะความจริงโดยสมมติความจริงโดยปรมัตถ์อย่างนี้ เราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ทำกิจทำหน้าที่ ของมัน อย่างเต็มที่นะ อย่างคำว่าอนัตตาเนี่ยก็เหมือนกันบางทีเราก็ชอบไปใช้ใน ผิดๆกัน เป็นความหมายที่มันผิดกัน นะอนัตตามันไม่ใช่ว่า ไม่มีอะไรนะ มันมีอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่ใช่ว่าเราจะเอา คำว่าอนัตตานั้นเอาไปเที่ยวละลานคนอื่น มันไม่มีตัวตนแล้วฉะนั้นนี่ฆ่าใครก็ไม่ผิดฆ่าใครก็ไม่บาปเพราะมันไม่มีตัวตนอย่างนี้ นะฉะนั้นเข้าใจอย่างนี้มันก็กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันกลายเป็นความหมายของอนัตตา ที่ว่ามันขาดสูญมันไม่มีอะไร อันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นพวกนิยตะนะมิจฉาทิฏฐิ นะพวกที่คิดอย่างนี้นี่มี นรกเป็นที่ไปนะมีอบายภูมินี่เป็นที่ไป เหมือนกับพวกครูทั้งหก ที่เชื่อว่าชาตินี้ไม่มีชาติหน้าไม่มีนะบาปบุญไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหตุกะทิฏฐิกับอเหตุกะทิฏฐิ ความเชื่อนะ ที่มันเชื่อว่าขาดศูนย์เชื่อว่าไม่มีอย่างนี้ การที่บอกว่าไม่มีตัวตนแล้วนี่ มันก็เป็นความเห็นผิดนะ เหมือนอย่างที่องคุลิมานใช่ไหม ถูกอาจารย์ทิสาปราโมกข์เนี่ยให้หลอกไปฆ่าคนนี่แหละ นะ คนเป็นแค่เราไม่ได้ฆ่าคนเป็นแค่ชีวิตรินทรีย์ การที่เราไปช่วยให้เขาเป็นการได้บุญปลดปล่อย ให้เขาออกจากบาปนะ ก็กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไป อันนี้คือความไม่รู้ความไม่เข้าใจของคน พอท่านไปทำท่านก็ทำด้วยความ ที่ว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่พอท่านตื่นขึ้นมาทีนี้มีพระพุทธเจ้ามา ช่วยเตือน เราหยุดแล้วทำไมเจ้าจึงยังไม่หยุดอย่างนี้นะ ท่านก็เปลี่ยนจากความเห็นผิดกลายเป็นความ เห็นถูกขึ้นมาไหม มันไม่ได้ ว่ามันจะเห็นผิดอยู่ตลอด ถ้ามี คนดีมีกัลยาณมิตร มาคอยแนะนำพร่ำสอนเรานี่ก็ กลายเป็นว่าทำให้ เรานั้นน่ะ เกิดความเป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมา อันนั้นนี่ มัน คำว่าอนัตตาเนี่ยบางทีคนก็เอาไปใช้ในทางที่ผิดเหมือนกัน แล้วก็ต้องระวังนะ มันไม่ใช่อนัตตาว่ามันไม่มีอะไรมันมีอยู่ ยิ่งมันมีอยู่ นี่แหละเราก็ต้องยิ่งรักษาอย่างเต็มที่ ไม่ให้ กายวาจาใจนี่ ไปกระทำผิดคิดชั่วไปทำบาปต่อคนอื่น ไปเบียดเบียนคนอื่น นะร่างกายก็เป็นธาตุนะดินน้ำไฟลมนี่แหละ ไม่ให้ ไปก่อให้เกิดความรำคาญ ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับใคร วาจาเนี่ยนะ ยิ่งมันไม่เป็นอนัตตาสักมากสักเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งรักษามันให้ดี ไม่ให้มันไปพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ กับคนอื่น หรือแม้กระทั่งใจนี่แหละนะ ยิ่งว่ามันเป็นอนัตตานี่แหละยิ่งว่าไม่มีสาระที่มันจะต้องคิดออกไปอย่างนั้น มันไม่มีใครเป็นเจ้าของแหละพูดง่ายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นจิตที่เป็นฝ่ายกุศลหรือว่าอกุศล หรือเป็นที่อเหตุกะจิตก็ตาม นะเป็นวิปากจิตมหากุศลจิตมหาวิปากจิตมหากิริยาจิตนี่ก็ตาม นะมันล้วนแล้วแต่ ว่ามันเป็นอนัตตานั่นแหละนะเพียงแต่ว่า เรา ยิ่งต้องทำกับมันให้ถูก ไม่ใช่ว่ามันเป็นอนัตตาแล้วเนี่ยโอ้ปล่อยให้มันไปละลานคนอื่น ไปกระทำผิดศีลไปเอาคำว่าอนัตตา มาเป็นข้ออ้าง ในการที่จะกระทำผิดคิดชั่วกับคนอื่นอย่างนี้ นะมันเรียกว่ามันตามใจกิเลสตัวเองนะ มีกิเลสตัวเองนะนำหน้าแล้วแต่มันไม่รู้เรื่อง นะคนที่พูดคิดทำออกมาอย่างนี้แหละมันไม่รู้เรื่อง ก็เลยเอา คำเหล่านี้มาเป็นข้ออ้าง ในการที่จะกระทำผิดคิดชั่วกัน หรือบางทีไปดีเบตไปโต้วาทีอะไรกันนี่แหละนะ บางทีก็ เราก็ตั้งไว้ด้วยความเห็นผิด นะ ไม่ได้ตั้งไว้ด้วยอรรถด้วยธรรม แต่ตั้งไว้ด้วยความเห็นผิด พอตั้งไว้ด้วยความเห็นผิดมีจิตคิดที่จะอยากชนะคนอื่นอย่างนี้ก็ทำไปด้วยความโลภละ พูดออกไปก็พูดไปด้วยความโลภบ้างความโกรธบ้าง ความหลงบ้างนะเป็นแม่ฐาน เพราะว่าอย่าลืมว่า ไอ้ตัวโมหะนี่ มัน โมหะสี่ดวงนี่มันครอบงำจิตใจเราแหละนะมันมีความหลงเป็นเบื้องหลังอะไร นะความฟุ้งซ่านความหิริ ความ อหิริกะอโนตตปะเนี่ยความไม่ละอายชั่วความไม่กลัวบาปเนี่ย ความ ฟุ้งซ่านเนี่ยนะมันเป็นสภาพจิตโมหะจิตที่มันมีประกอบอยู่กับจิตทุกดวง นะอันนั้นนี่ การที่เราพูดคิดทำออกไปเราก็อย่าลืมว่าเราทำด้วยโมหะ คำพูดเนี่ยมันเป็นกลายเป็นโมหะออกไปความคิดความอ่านนั้นมันก็กลายเป็นโมหะออกไป นั้นยิ่งก็ต้องระวังให้มันมากนะไม่ใช่ว่ามันเอาไปเป็นข้ออ้างในการที่จะเอาไประรานคนอื่นเขา อันนี้ก็ต้องเข้าใจความหมาย ของคำว่าสมมติสัจจะกับปรมัตถสัจจะ ว่าความจริงโดยสมมตินะ อย่างเรื่องศีลเนี่ยแม้ว่าเป็นเรื่องสมมติเราก็ต้องยิ่งรักษามันให้ดี ทำสมมติให้มันถูกต้องถูกตรงนะ พอถูกต้องถูกตรงแล้วนี่ ปรมัตถสัจจะมันก็ติดตามมาค่อยๆเจริญ งอกงามขึ้นมานะ แล้วก็เรื่องของความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ในสภาพจิตนี้เนี่ย จิตมันได้เรียนรู้มันเข้าใจกฎของธรรมชาติมันถึงจะเห็นได้ถูกได้ตรง ดังนั้นเราก็จะเอา บางคำบางพูดนะบางสิ่งบางตอนเอามาตีความเข้าข้างตัวเอง ตีความตามอัตโนมัติ คิดเอาเอง ว่ามันไม่เที่ยงนะ มันเป็นทุกข์นะมันเป็นอนัตตานะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆนี่ มันก็ไม่ต่างกันอะไรกับ เป็นศิษย์เก่าของครูทั้ง6อะไรนะที่มีความผิดคิดเห็นจมดิ่งไปอย่างนี้ นะการที่เราไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นการเบียดเบียนตัวเองอยู่แล้ว มันไม่ใช่การเบียดเบียนคนอื่นนะ ตัวเองเนี่ยเลยได้รับการเบียดเบียนก่อนใครคนอื่นเขา ฉะนั้นแล้วนี่ เราก็ต้องรู้จัก ที่จะศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจ ว่าอะไรเป็นเรื่องสมมติอะไรเป็นเรื่องปรมัตถ์นะทั้งเรื่องสมมติทั้งเรื่องปรมัตถ์นะล้วนแล้วก็ต้องสอดคล้องกัน ก็ต้องไปด้วยกัน ดังนั้นเราก็จะหลงผิดเห็นผิด กระทำผิดคิดผิดนะพูดผิดอย่างนั้น นะมันประกอบด้วยความเห็นผิดอย่างนี้นะสภาพจิตของเรา นั้นเราก็ต้องคอยชะล้างมันออก นะคอยชะล้างมันออก อะไรที่มันเป็นอกุศลเราก็ละ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา ที่มันเกิดขึ้นกุศลให้เจริญอกุศลให้ละนะ พอละอกุศลเจริญกุศลมากขึ้นมากเข้ามากเข้าสภาพจิตก็เปลี่ยนไปทีนี้ นะจากความสกปรกก็กลายเป็นความฉลาดขึ้นมา กลายเป็นความสะอาดกลายเป็นความสว่างขึ้นมา ที่เราสามารถที่จะ อยู่กับโลกได้อย่างเป็นปกติสุข ไม่กลายเป็นคนขัดโลกขวางโลกขวางทางขวางธรรมอย่างนี้ ดำเนินชีวิตไป อันนั้นก็ให้ระมัดระวัง กายวาจาใจของเรา เวลาจะคิดจะพูดจะทำอะไรว่ามันไปกระทบกับคนอื่นเขาไหม สำรวจดูหนึ่งมันขัด สมมุติไหม สองมันขัดวิมุตติไหม นะถ้าขัดสมมุติถ้าขัดวิมุตติก็แสดงว่าก็พึงเข้าใจว่าเราทำไม่ถูกแล้วอย่างนี้ นะ นั้นนี่ก็ต้องคอยศึกษาสังเกตนี่แหละตาม ประเพณีตาม ความงดงามตามครรลองคองธรรม ที่มันถูกมันเห็นมันต้องมันควร ที่มันจะเป็นเครื่องนำพาให้เราออกจากความทุกข์ได้นะ อันนั้นมีกิจการงานอะไรที่เราจะ ช่วยกันพอทำได้เราก็ทำ นะการที่เราแสวง สร้างบุญบำเพ็ญกุศลเนี่ยมันเป็นคุณงามความดีของเรา เรานำคุณงามความดีเหล่านี้มาสู่กายสู่ใจของเรา สู่วาจาของเรา ความสุขเจริญความสุขความเจริญก็จะกลับมาสู่เรานะมันไม่ได้กลับไปสู่คนอื่น นะคนอื่นนะเป็นผลพลอยได้ แต่คนที่ได้เต็มๆเลยก็คือตัวเรานี่แหละ ในการขวนขวายในการทำคุณงามความดี นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน